โอเคก็สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะ หายไปแบบนานมากเลยนะ ครั้งนี้เราจะมาแบบรวดเร็ว รีบร้อนนะ <laughs> ขี้เกียจตัดไปกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะมารีวิวไพ่ ตัวนี้นะนั่นก็คือ Anyone Cap Logo Rockstar มันเป็นสีแบบเมทัลลิกแต่คือ ซื้อมาอันนี้คือ มารีวิวเพื่อมาบ่นเลยนะ <laughs> ก็คือดูดิเนี่ยมัน ถ้าทุกคนเห็นอะมันไม่ใช่เมทัลลิกเว้ยมันคือสีเทา มันคือสีเทาที่แบบ ก็คือถ้ามันเจอแสงแบบ เนี่ยเห็นปะแสงแบบจ้าๆหน่อยมันก็คือ เป็นกระดาษธรรมดา ทุกคนดูถ้าสมมติตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย เออว่ะไม่ใช่นะแต่คือเนี่ยเห็นปะมันก็สะท้อนเหมือนกันอะเนี่ยแล้วดูในกล้องอะคือแบบ มันก็คือสีเทาที่มันแบบเหลือบๆแค่นิดเดียวอะมันไม่ใช่เมทัลลิกจริงอะ โคตรขี้โม้เลยมาไปแกะกันเลยดีกว่า มีหูให้ด้วยนะ โอเค มา เอาออก ไม่มีสแตมป์นะทุกคน ตัวเนี่ยเอามา มาดูกล่องกันก่อนดีกว่ามา ด้านข้าง ด้านบนด้านข้างด้านล่าง ตามนี้นะ แล้วก็ด้านหน้าด้านหลัง ด้านหน้าก็จะมีขอบ โอเค ออกมาเป็น anyone สีดำ แล้วก็มี 2,500 2,500 สำหรับ มีโจ๊กเกอร์2ใบ เอาออกไป อันนี้เป็น มาดูหน้าดอกก่อน หน้าดอกก็เป็นธรรมดาเลย นี่ก็เป็นเอทตัวใหม่ๆของพวก anyone มันก็จะทำเป็นตัวเนี่ย สีก็ สีธรรมดาแต่ทำไมเหลืองมันสว่างมากเลยนะ ก็มีฝุ่นด้วยนะเนี่ย นี่ก็น่าจะธรรมดาแหละ เขียดดูเว้ย <laughs> มาดูหลังกันจริงๆดีกว่า มันคือ จะพูดว่าไงอ่ะ มันเป็นสี เงินออกเทาๆแล้วก็แมตต์อ่ะมันเป็นสีแมตต์มันไม่ใช่ มันเป็นสีด้านอ่ะมันไม่ใช่สีเงาอ่ะ มันแค่เป็น สีเงินด้านที่แบบ เนี่ยดูดิ ไม่เท่าไหร่อ่ะ มันเป็นสีเงินด้านอ่ะทุกคน <laughs> มัน Rockstar ตรงไหนวะ แต่ตัวนี้มันเดี๋ยวดูนะ นี่มันไม่ได้ปั๊มนูนเนาะมันแค่ใช้สีที่เป็นสีเงินแบบ สะท้อนแสงแบบด้านๆแล้วดูตัดขอบเบี้ยวมากเลย ไม่ค่อย สีไม่ค่อยโดนเท่าไหร่แต่คือตอนแรกเห็นมันสะท้อนแสงไงนึกว่าจะเป็นแบบ เหมือน Fontaine อะไรเงี้ยFontaine มันสะท้อน อันนี้มันสะท้อนสีผมไอ้ด้านข้างนี้เป็นไฟสีส้มเนาะสะท้อนสีส้มอันนี้เป็นไฟสีขาวธรรมดา มา แฟน มัน จะว่าสวยไหมมันเฉยๆวะ มันเป็นสีแมตต์อะ เนื้อไพ่เป็นไงวะเนี่ย เนื้อไพ่ก็ รู้สึก โอ้โห ตามสไตล์แคปโลโก้เลย แม่งจะเป็นแข็งแบบประมาณนี้เลยอะแข็งแบบกระด้างกระด้างหน่อยอะ แคปโลโก้ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะทุกคนพอดีลื่นพอดีมากเลย ขอบสักๆมาดู เปรียบเทียบฟอนต์ holo อุ้ย มา แค่ holo ดูแค่กล่อง เนี่ยแค่กล่องแม่งก็ holo แม่งก็สวยกว่าโคตรเยอะแล้วอะ แล้วมาดูเนื้อไพ่ข้างใน ดูเนื้อ ดูดิคือแม่งสะท้อนแบบ เนี่ย คือมันเห็นสะท้อนแบบเนี้ยทุกคนเห็นปะเนี่ยมันสะท้อนอะแต่ตัวแคปมันสะท้อนปะ สะท้อนนิดนึง แต่แบบสะท้อนบางมากอะ ไม่ รู้สึกไม่ค่อย เท่าไหร่อะ ดูดิ ถ้ามันเป็น ตอนแรกใจจริงผมนึกว่ามันจะเหมือนฟอนต์ holo แต่ว่าเป็นแบบสีที่ ไม่สะท้อนเป็นสายรุ้งอ่ะอาจจะเป็นแค่แบบ เงาเงา เฉยๆอย่างเงี้ยแต่นี้คือมันด้านอ่ะเป็นสีด้านอันนี้มันจะเป็นสีเงาใช่ไหมแต่นี้เป็นสีด้านอย่างเงี้ย เฉยวะโคตรเฉยเลย ประมาณนี้ละกันดีกว่าเนาะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย ไปละ มาบ่นไพ่ให้ฟัง